แล้วเป็นสบู่ที่แบบใช้กับ baby ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ แล้วคุณหมอแนะนำให้ใช้สบู่เด็ก ลองใช้ดูค่ะสบู่ Marco and Mikey นะคะ มันเป็นสบู่ที่แบบ essential oil ที่ใส่อะค่ะเป็น essential oil ที่แบบว่ากิโลละล้านกว่าบาท กิโลละล้านกว่าบาทน้ำหวานถึงย้ำว่าพี่ๆไม่ ไม่สามารถหาซื้อสบู่ราคานี้ได้ในตลาดเด็ดขาดในคุณภาพเดียวกันเพราะปกติแล้วเขาจะขายก้อนละแปดเก้าร้อยเราขายในห้างก้อนละเก้าร้อยห้าสิบก้อนละห้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ในวันนี้เราขายแค่ก้อนละร้อยกว่าบาทเองค่ะ
สามารถใช้ได้เด็กตั้งแต่ทารกใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ตั้งแต่ทารกคือสามารถใช้ได้แล้วถ้าเกิดพี่
เอาพิซซ่าโรยโรยน้ำพริกไหมให้เขาเอาพิซซ่าโรยน้ำพริกไหมเอาไหม
อืม เออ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 
เฮ้ย
อ่าพิซซ่า
ดมปุ๊บเฮ้ยต้องใส่น้ำหอมเปล่าฉันถามเขาเลยแล้วเขาบอกว่ากลิ่นที่เราได้กลิ่นวันนี้ ไม่ใช่น้ำหอมไม่มีน้ำหอมใดๆทั้งสิ้นอยู่ในนี้ไม่ทำให้เกิดการอักเสบของผิวใดๆแต่ว่ามีความช่วยเพราะว่าเพิ่ม ceramide ในชั้นผิวเข้าไปด้วยแล้วก็ตัวนี้ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
อันนี้นะคะเป็นทีมงานการทำงานหลังบ้านของเรานะคะ แล้วบอกได้เลยว่าคือยอดเราเป็นล้านแล้วอะค่ะพี่ๆพี่ๆต้องสั่งเพราะว่า มาก แล้ววันนี้คือพี่พีท support ให้ พี่พีทมีให้ทองด้วยให้เองเลยนะคะ พีทให้ทองเอง แล้วก็น้ำหวานก็ support ด้วยพวกสายชาร์จลาบูบูอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆสามารถซื้อได้เลยนะคะ สามารถซื้อได้เลย
ลูกหลานเหลนโหลนใช้ได้ยาวเลยเพราะว่ามันอ่อนโยนมากๆนะคะสำหรับผิว
คือคุ้มมากๆ เพราะว่าเพราะว่าเขาช่วยเรา support นะคะ เขาอยากได้ของแบบ คุณมีคุณภาพในราคาที่ถูกไปขาย แล้วก็เขาก็ support เรา เพราะฉะนั้นในไลฟ์วันนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ถูกมาก
แล้วก็ถ้าเป็นช่วงโปรก็ขายร้อยเก้าแต่ในไลฟ์เนี่ยร้อยสี่สิบเก้าแล้วตอนนี้เป็น flash sale ด้วยเหลือร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า ซื้อไปเลยค่ะน้องวัวร้อยยี่สิบเก้าคือราคาช็อกโลกมากเลย พี่ๆสามารถเข้าไปช่วยกันกดสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็ สบู่วัว สบู่มิกกี้เฮาส์ สบู่มาโก้แอนไมกี้แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาสลิดของพี่อ้อ partner น้ำหวานเองต้องลองเอาไปทานค่ะ อร่อยเลิศมาก น้องพลอยน้ำพริกอร่อยไหมคะ
โห อร่อยมากเลยค่ะ กินแล้วเหรอ
คือนี้ตอนตอนที่คุยกันนะครับ
อ่าน้ำพริกน้ำพริกต่อไปจะมีต่อไปนะคะ จะมีน้ำพริกกากหมูเข้ามาอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไลฟ์แจกก่อนนะน้ำพริกกากหมูอะ มันจะมีน้ำพริกกากหมูเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นขอบคุณพี่ๆห้าร้อยกว่าท่านนะคะ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้ในช่องน้องแก้มบุ๋มเลยนะคะ กับพี่พีทนะคะ ตอนนี้คือน้ำพริกคือขายไปเป็นล้านแล้วค่ะพี่ๆ คืออร่อยมากแน่ๆที่สำคัญ คือมันไม่ได้มีน้ำมัน พี่ๆทานเข้าไปปลอดภัยต่อสุขภาพหน้าท้องค่ะ
แต่ว่าพอมันเป็นสบู่ก้อนเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้สบู่เหลวขวดนึงอาจจะใช้ได้ห้าวัน
วันนี้นะคะเราก็ได้พี่พีทกับน้องแก้มบุ๋มนะคะมาช่วยนะคะ
แล้วก็ตัวสารที่เขาใส่ข้างในอ่ะอย่างที่บอกว่ามันมีนม มันมี
อย่างที่รู้กันอยู่นะคะว่าพี่พีทเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะขายอะไรแต่ละอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาดูเขาเลือกแล้วแล้วสบู่เราพีทก็แบบมาถามเฮ้ยน้ำหวานแบบ อันนี้ทำไมมันถึงแบบว่ามันถึงราคาแบบนี้ทำไมมันถึงแบบว่าเออใช้แล้วแบบ feel แบบนี้ดีขนาดนี้แล้วกลิ่นหอมอันนี้มาจากไหนเพราะจากไหนเพราะ จากไหนเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า กลิ่นของสบู่เรามาจากธรรมชาติ มาจาก Essential ใส่ไปกิโลละเป็นล้านเลยค่ะ วันนี้พี่ๆไปซื้อในไลฟ์ของพีคกับแก้มบุ๋มคือได้ในราคาถูกมากและวันเดียวเท่านั้น
ตกก้อนละแปดสิบกว่าบาทอ่ะ จริงๆแล้วก็
อืมโรยน้ำพริกด้วยพิซซ่าโรยน้ำพริก โอ้ พลอยพลอยจะ พลอยจะขายได้ไงพิซซ่าหน้าน้ำพริกปลาสลิด พิซซ่าหน้าน้ำพริกปลาสลิดค่ะอร่อยไหมคะทุกคน
โรยแล้วแบบดีมากไม่เลี่ยนเลยค่ะ
ปลอดภัยต่อสุขภาพหน้าท้อง เพื่อนพี่ที่ชื่ออ้วนนะ กินกาแฟนะวิ่งหนีไปเลยอ่ะ เพื่อนพี่ที่ชื่ออ้วนอ่ะไอ้ผอมมาแทน เออมันวิ่งหนีไปเลย ฮะ หิว เดี๋ยวกินแฟร์
โรยน้ำพริกแทนแทนโรยน้ำพริกแทนแทนพริกเปล่า
อ่าอาริกาโนอาริกาโนไม่ต้องพริกแม่อ้อ น้ำพริกแม่อ้อพี่อ้อต้องมา
ก็ถ้าใครอยากได้ตอนวันเนี้ยวันเนี้ยราคาดี สบู่แม่วัวของเขานะ
สบู่แม่วัว
เขายังมีราคาติดอยู่เลยว่าปกติ เก้าราคาที่เก้า
น้องแก้มบุ๋มคือชอบสบู่มาโก้ยไมกี้มาก อืม
ใจหนึ่งจุดสองแล้วเดี๋ยวเรามา ตะกร้า ซองซองเล็กกันดีกว่า ได้ใครใครมีของในตะกร้า เตรียมตัวเลยตอนนี้ชำระเงินก่อน
พี่ๆต้องไปซื้อกันเลย สวัสดีค่ะพี่ใหม่วันนี้ลาบุกี้ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สวัสดี พี่เมย์ขอบคุณนะคะ
จริง
พี่พีทขายเก่งมากขอบคุณพี่ขายเก่งมากขอบคุณ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวนะทุกคนจ่ายเงินหน่อยนะครับจ่าย ทุกคนจ่ายเงินหน่อยนะครับจ่าย
อย่าลืมจ่ายเงินนะคะว่า เอ่อให้ซื้อทองในราคาสุดพิเศษให้ซื้อทองในราคาสุดพิเศษนะคะ
ทุกคนเดี๋ยวจะเปิดทองที่สามสิบเก้าบาท
ขอบคุณพี่เมย์นะคะที่ช่วยแชร์นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลาบูกี้นะคะ อ่ะคุณส้มคุณส้มทำอะไรอยู่คะ เอาทุกคนกินพิซซ่า ทุกคนเติมพลังอย่าไปกลัว ว่าเพื่อนที่ชื่ออ้วนจะมาเพื่อนที่ชื่ออ้วนตอนนี้หนีไปแล้ว
มีแต่ เพื่อนที่ชื่อ
ผอมเพื่อนที่ชื่อผอมมาทำผอมผอมแกมาทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรากินกาแฟค่ะ เรากินกาแฟ
อ่าโอเคขอสองนาทีนะ
พี่ๆเข้าไปในช่องพี่พีกับแก้มบุ๋มเลยค่ะกับน้องแก้มบุ๋มนะคะ พี่ๆจะพิเศษนะคะ ใครที่อยากซื้อสบู่น้องวัวแล้วก็มาโก้แม็กกี้ในราคาพิเศษนะคะรีบเข้าไปเลยค่ะ
คนมีของในตะกร้าจ่ายเงินที่หน่อยนะครับ
ใครที่ใส่ของไว้ในตะกร้าแล้วนะคะฝากจ่ายเงินด้วยนะคะฝากชำระด้วยนะคะ ฝ้าย ยอดไหลดีไหมลูก
ไหลดีค่ะแม่
ไหลปรื๊ดไหลปรื๊ดเลยหรือเปล่า
มาเรื่อยๆเลยค่ะ
ไหลเหมือนน้ำตกในแองการาหรือเปล่า
แรงกว่านั้น
เออแรงกว่านั้นจ้าเนยโอเคค่ะ อาสู้กันสุดฤทธิ์นะคะ ไปถึงสองล้านหรือยังลูก
พร้อมไหมครับทีมงาน
พร้อมค่ะ
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดละครั้งหนึ่งทีค่ะ
โอ้โห พอกันละค่ะกันละค่ะกันละค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพอกันละค่ะกันละค่ะ